ตัดภาพมาอีกมื้อนี้จนค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เกือบแล้ว แต่กะทันได้แล้วเด้อป้าลุงเอ้ยให้บักใหญ่พุ่นน่ะ ยังเหลือพูนทางแม่น้องเชอแล้วก็สาวนางแล้วก็ลุงจ้อยลำพุ่นเนาะ แมงเตอร์มาต่อคลิปหลังจากมื้อเช้านี่ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะตอนนี้ก็มาต่ออีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วค่ำแล้วเนาะ ถ้ามีก้าก็คือสิแล้วอยู่ดอกปลาดุงเอ้ยแต่ว่าก้าเฮายังเหลืออยู่บ่ฮอดจักสิบมัดซ้ำเนาะ คือสิบ่แล้วหรอก แต่ว่าก็ยังบ่หลายเนาะเพราะว่าให้นี่ก็บ่ได้แม่นน้อยได้พี่น้องเอ้ย ให้บักใหญ่ผู้ อันนี้เฮาจงทางรถไว้พร้อมเนาะให้รถเฮาสิ ไต่มาไปดำทางตะกร้าเฮาต่ออีกอ๋อโต บักใหญ่เก่งๆพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาให้มัน อันเต็มให้นาเนาะลำไปเทื่อกกเทื่อกกที่แบบนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิ เต็มให้นา พื้นที่บักหลายๆเนาะ อ๋อโตเก่งๆเด้อป้าลุงเอ้ยมื้อนี้กะ จนค่ำจนมืดถ้ามีก้าคือสิแล้วเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วกับทักทายสบายดี ยามแรงๆเด้อป้าลุงเอ้ยสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่น้องคอปเตอร์คือเก่ามาพบมาพ้อกันกะ อ่าอยู่ ทางไหนาอีกแล้วเนาะ มาเอาเกิบพี่น้องไอ้ผู้ป้าเกิบไว้กะเต้ลงไป ช่วงที่เฮากินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงนั่นแหละเนาะมากะจนพากันหลับมาจนฮอดคณะพี่พี่ ผู้โอ้โต เก่งหลายเก่งหลายสี่คนป้าดูไงเนาะมีทั้งสาวนางแน่แล้วก็แม่น้องเชอแล้วก็ลุงจอยแล้วก็ป้าเตอร์เนาะ สี่คนเคยหล่าไปเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยไผมีเวียกกะ เวียกไผเวียกมันเนาะเพิ่นมีเวียกก็ไปเฮาบ่ได้มีเวียกเฮาก็ลำให้ลำหน้าท่า อันนี้ก็มีเสียงตู้ทางเบาคำเพิ่นแน่เด้อป้าลุงเอ้ยจักสิเข้าโทรศัพท์หรือบ่หรือใดๆเนาะ นี่ก็ยังบ่หลายปานใดแต่ว่าถ้าเฮามีก้านนี่ดำสามคำนี่คือสิแล้วอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก้าเฮาบัดชองสี่หกแปดเก้ามัดหนึง เหลือก้ามัดเก้ามัดหนึงบ่ฮอดสิบซับเนาะถ้ามีอีกจัก สิบห้ามัดนี่คือสิพออยู่ป้าลุงเอ้ยแต่ว่าต้องรอถามมื้ออื่นพุ่นแหละอ๋อนะ อ๋อทางนี้ก็แล้วเบิดแล้วบุอันนี้เราก็ให้บักไงนาก็มีแต่ให้บักใหญ่ๆเนาะ บุ เสียงเพลงเบาคำพี่น้องเอ้ยจักว่าเขาโทรศัพท์ไปจักถ่ายไปซื้อดอกจักสิลงได้หรือบ่เด้อคลิปนี้ก็ได้เนาะ โอ้มีแต่ไข่หอยซะดิ ทางนี้ก็ลำน้ำเคี่ยวไปน้ำเคี่ยวไว้อีดี เอาอย่างลูก มานั่งเฝ้าอยู่ลูกชายกัน <laughs> โอ้แม่น่ะแม่กับปดกุ๊บเลย
โอเค
ไม่ยังนะเพื่อนจะได้ยังนะ
เอาว่าเราก็ไก่ฟังใช้ผม
เออ <laughs> บ่ลูก เราก็ใกล้ฟังได้ดูอบบ่นะโอ้
ผม สบายดี
สบายดีสบายดีคุณ ลำหน้าสำคัญยามแรงบาดนี่เนาะ กล้าบ่พอช่ำติ คำพ่อแต่มันแล้วนะเนาะยังหน่อยหนึง โอ้ย มานะแม่พี่กันนะลูกแม่สิลำต้องลำให้มันแล้วมันเบิดก้านี่เบิดก้านี่คือสิขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กับมันจะเบิ่งค่ะ หาโมงครึ่งไงได้พี่น้องเอ้ย พอดีเด้อคือไวแท้เพิ่น <laughs> สวัสดีป้าลุงหนู
สบายดีลุง
เลย
สวัสดีป้าลุง
อ่าต้องนี่น่ะไปดึกหอยเชอดีมานี่ อ่า เก็บหอยไปน้ำพี่น้องเอ้ยหอยก็หลายหลายนะอือโอ้ย แม่ลำก็เด้อลูกเด้อ จับกล้องให้ได้บ่ลูกชายเนี่ยบอกคำปิดเพลงเลย ฮะ ตกน้ำติ เอาสามารถลำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยยังกล้าจักสองสี่หกแปดเก้ามัดหนึ่งเนาะบ่บ่จับก็ยาเดี๋ยวมันสิตกลูก ได้กล้าตก อ๋อลำเบิดกล้านี่สิยังเหลือหน่อยเหลือเหลือหลายซำใดเนาะบ่ลูกบ่จับก็ยา
จับ
เอาจับหน่อยหนึงเช้า นั่งลง จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่นั่งลงพี่เด้อนั่งลงบนเกือบแม่ มามา
เอาไปหลังงาน
มันสิตกได้ลูกนี่นี่เตะต่อได้ ใช่ใช่แมงอ่อนกัดจนค่ำจนมืด สบายดีผู้แบบกู้ใหม่แม่ไปพุ่นน่ะกู้แม่มันแดดได้กินนี่ปดกู้มันบดนี่น่ะมันสิแดดดีเลย พี่โทมันบดไปบดมาอยู่บ่ได้แดดปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ก็เลยลำได้หลายแน่ฮะ อืม ฉันน่ะแม่นเก่งนะเนาะคันแม่นแด้วคักนี่เก่ง แต่ว่ามันบ่ได้เอาดอกเบิ่งช่วงนี่ ไปซ้ำตอนเช้าติยังได้ข่าวลายเนาะ <laughs> ตอนเช้าก็ได้โลก้าอีก ก้าบ่พอเด้ ถ้ามีก้าก็คือสิได้มื้อนี้เด้แต่ว่ามันบ่มี ก้าบ่พอ ไปไปฉันไปรำก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิค่ำสิมืดเนาะโจคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวมาต่อคลิปให้ ป้าลุงเมืองอีกเทื่อนึง มันบ่ได้เอาขากล้องลงมามื้อนี้ก็ได้ ไอ้ตากับเมื่อได้ผู้ อยากจับให้แม่แม่ว่ายันโทรศัพท์ตกน้ำกับเมื่อแล้วหายแม่ได้ ไปเลย เราสิมาไถต่อได้คำยังไถอีวอนเนาะ
เราจะให้สองให้น้อยอันเดียวให้
อืม ระวังเหยียบเด้อยันแต่เหยียบหอยซะดิได้หลายช้ำบาดตีนนี่ได้ได้บ่ได้ได้ดำให้ดำนานี่ ตัดภาพมานี่เบิดก้าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้วซ้ำ เบิดพร้อมกันแท้น่ะ <laughs> โอ้ยข่อยเบิดก่อน พอดีปุ้งปุ้งพอดีกินนี่ อ้าว่าคำก็เปิดเพลงตื้นให้อีกวันนี้ <laughs> บ่ได้เมื่อย ไม่ต้องอ่อนนะบ่ได้เมื่อยเดี๋ยวได้เมื่อย
ใช่
<laughs> ไปไปไปแล้วว่ะ
ไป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 
โอ
ลูกกาแม่
้ ไปโลก้าไป โลก้าไปหลับอื่น
ไปตั้งปูกันได้เหอะ ตำโปงต้องต้องต้องไหนได้
แล้วคำแล้วก็เมื่อคำเมื่อเมื่อย
น้ำในลูกเต้าแล้ว
เออมันเชื่อได้สิไปต่อ
หมดแล้ว
เอายันบ้าทั่วไปแล้ว
เบิดก้าวะ
บุญมาที่กิน เฮ็ดเมื่อยเลยดิ
โยสำคัญเลยเนาะเฮ็ดกับเมื่อยไปแห้งเลย
โอ
เฮ็ดเมื่อยเลย้ มันบ่แห้งกินมาม่าเว้นนี่นะ
บ่ได้นั่นเนาะ ยังอีกจักมัดเฮ้ยประมาณนี่
ห้าไป
สิบห้าพอบ่
สิบห้าประมาณนั้น
มัดกล้าเฮาเองเนาะ
ประมาณห้ามัดเอง
มัดกล้าเฮาเองติ อ๋อนกเป็นพูงไปพุ่นน่ะนกเอี้ยง
เออไปมันแตกที่ฝนสิมาเลย
โอ้ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตำโปงพอดีเลยหกโมง
โต
ปุ้งปุ้งโอ้เต้า
แปดสี่
จ้าแล้วก็มาแล้ว
ยังแปดสี่
แปดห้าสองหนึ่ง
เลขบ่นะอึ๊บ ลำไว้เขียวไว้ใช่เนาะน่ะหากระลำกะหน้าบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม อ้าวของแนวกาเรางามเลยเนี่ยกาใหญ่
กาดใหญ่เนาะ อืมเขียวขึ้นเลยพู ไปพูดบ่ อะไรบ่
มาได้แล้ว
ไปสิงมหอยได้หอยจูบได้เนี่ย
มาจุบ
อืม
แล้วใส่หอยยังเหรอ
หอยเชอรี่หอยจูบก็เอานี่น่ะ หอยจูบ
โอ้ย
หอยเชอรี่อ๋อมันไหนดิ
ได้ได้
อืมอืม หอยเชอรี่
ไม่นะล่างจะล่างโอ้ยขอต้องไปตามล่าหาเกิบกันได้นี่จักอยู่ทางไหน
งามจ้ะพี่น้องเอ้ยหากำลังสิดำปะมือแล้วก็เขียวแล้วเนาะพวก หน้าเฮาก็จักหน่อยคือกันนี่ หน่อยก็เขียวนี่ ยังอีกประมาณจัก สิบห้าหรือว่าเศร้ามัดก้าเนาะก็คือสิพอ แต่ว่าเฮาบัดเบิดก้าแล้วป้าลุงเอ้ยก็ถือว่าเก่งเติบอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้ นำได้หลายเติบพูนให้บักไง เกือบแล้ว แต่ถ้ามีก้าคือสิบุกให้มันแล้วอยู่ทางแม่นเชื่อว่าบอกลุงจ้อยเอาโคมมา <laughs> บอกลุงจ้อยเอาโคมมาให้เด้อเพิ่นว่า บ่ได้เอาแล้ว เบิดก้าหรือว่าจะเอาโคมไปโลกก้า เออในเมื่อก่อนหมู่เลย เอาไอ้เด้อกระตุกน้ำมาเด้อ
เราคือเป็นกอเลย
เออเขียวงามไว้ดีเนาะ หากระลับบางเฮาเอาไปลำหน้านั่นนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ว่างามไว้ดี คักช่ำน่ะ เขียวไว้ดีได้เขาเพิ่น กล้าปะกล้าใหญ่
กล้าใหญ่มันงามของเฮากล้าน้อย
เนาะ งามไว้ผู้ตะเว้นก็สิตกดินเลย
ดำที่เนาะของเฮานี่
ที่ละ ตะเว้นคำค่อยคำแล้วป้าลุงเอ้ย
หอย
ไปเด้อเด้อ
ไปไปไป เมื่อวานนี่ว่าสิเอาค่ำบ่เอาค่ำนำ
ค่ำแล้วนี่ก็หกโมงแล้วเนาะทำได้อีก จนเบิ่งบ่เห็นบุญอะไรยังถ่ายต่ออยู่ทางน่ะ บ่ไหวแล้วเฮาก็ได้ให้บักใหญ่เด้ ถือว่าเก่งหลายมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย อืมคิดว่าสิบ่ได้ซ้ำนี้ได้นี่ เนาะ บักใหญ่บ่แม่นน้อย เหลือเจนึง อื่นมาต่ออีก บ่คำก็เปิดเพลงให้ฟังอีก อ๋อต่อกล้าใหญ่สีดำงามไว้เนาะ แต่คือกล้าเฮานี่ มันเป็นกล้าน้อยมึงเนี่ยเขียวไว้พี่น้องไอ้งามงามนะเพิ่น เดี๋ยวจักพักหนึ่งจักอาทิตย์หนึ่งเฮาสิมาอัปเดตเบิ่งทางนาเฮาที่ดำเนี่ย พี่มื้อเช้านี่แมงเตอร์ดำดำเช้านี่อันนี้กันเนาะ เอาเอาเอา อ๋อต่อ ว่าสิไปโลกกล้าไว้เดี๋ยวเพื่อยากไปฮอดตะกร้ากับค่ำแล้ว มืดแล้วเนาะอันนี้ก็ยัง นั่นอยู่ กูจิรอหลายแท้กูจิรอบ่แจ๋วไว้นะ น่ะโอ้ บ่ได้น้อยจักดีพี่น้องเอ้ยให้บักไง หรือว่ากูจิรอแจ๋วบ่ เมื่อยเลยติ ขึ้นมาเมื่อยบัด มีแนวกินเนาะมื้อเว้นนี่ก็ต้ม อันนั้นต้มมาม่ากินพี่น้องเอ้ยลวกมีกิน เลยเห็ดบัดแห้งเอาเอาเอา แข็งเลย กีมยังอ่อนอยู่ติ แข็งไว้แท้ กะแข็งกะนี้เลยเฮาไปแช่มันจังบ่นั่น สิเอาไว้ดำมันนั่นแหละพี่น้องยังอยู่เด้ยังบ่ได้แข็งปานใด กีบงามอยู่เนาะแต่ว่ามัน อันนั้น มันยังอ้วน้ำอยู่มันยังอ่อนอยู่พี่น้อง ต้องให้มันแข็งกว่านี้พอดีแหละเฮาดำแล้ว มื้ออื่นคือใช้ลุงจอยไถให้นี่ดำนี่เนาะยันน้ำบก เพราะว่าเฮาต้อง ลำแต่พี่ออกไปพุ่นแล้วก็ไปเอาตัวนั้นมาเลยแบบนี้ หน้าบัดหน้าบ่เพียงกันพี่น้อยเนาะทาง ทางลุ่มที่เฮาลำเมื่อกี้นี่ผัดว่า น้ำจนท่วมแต่ทางนี้ผัดบ่มีน่ะเนาะ ทางหนึ่งแห้งทางหนึ่งน้ำท่วม มันบัดสิเฮ็ดให้หญ้าขึ้นบัดนี้แล้วเนาะลำเมื่อยเลยลำ นี่แล้วแล้วก็ยังสิเมื่อยมาลกหญ้าอีกพี่น้องเอ้ย หญ้าหลาย บ่ จงไว้ซ้ำมื้ออื่นซ้ำตอนเช้า อยากได้ข้าวหลายซ้ำตอนแรกมันบ่หลายนะวะมันค่ำเลย ไปซ้ำเช้าเอา คอยทาง แม่น้องนั่นคอยทางป้าอยู่นั่นมาแท้เราบุก แซ่บเนาะ <laughs> แล้วได้เราพี่น้องเอ้ยเพื่อนั่นเพื่อเฮาแล้วนั่นเราไปแซมเราจนแล้ว ขี้งออยู่ข่อยบัดนี้โอ้ยแล้วนี่ก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิได้ไปดำพุ่นอีกอยู่โอ้เนาะ ชาติว่าเนี่ย จ้า เออกล้าละอ่อนได้นะ ยังอ่อน นี่เฮาดำมื้อนั่นกะสิติดเลยได้เขียวเลยได้บัดนี้เนาะ อืม เมื่อยเด้ป้าลุงไอ้คานขึ้นมาแต่ให้หน้าแต่ละมือละเวน เนาะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินดีๆมือกับหน้าก็เป็นอันเดียวกัน <laughs> ลุงจอยว่าหน้ากับมือก็เป็นอันเดียวกันเดืองเขียวคือกันเลยเด้อวะ
เรื่องน่ะเราจันมาเราว่าซื้อซี่โครงมาได้ไปได้เสมอเนาะ
ฮะ เฮ้ยเมื่อด่าแล้วกินไผกินมันนะกินมีก็พอนะเอ้ามีหยังนี่
หมูซับ
ม่วนแท้นี่ ว้า พากันดินกินดินค่ายค่ะแค่ลูกอย่าคอดลงมาดุมเด้อลุงจอยเราอันน้ำไม้ขันไว้เด้อเด้อ
มึงจะไปใช้ตา พ่อไปจ้า
ฮะ พ่อไปใช้เด้อ
เอาไปหาได้กินจัก ยังเจ้าเขียวโดด
พ่อไปใช้ <laughs> จักเวนเมียง โอ้ดักผู้พ่อน้ำเพลงว่าคำเลย
เมื่อย ตอนนั้นสิชวนลงไปต่ออีกไม่ได้แล้วบ่ไหวเลย
แต่ละ เอาคิดว่าข่อยชีโร่ได้ผู้เดียวข่อยกินนี่โดดนั่งไปนั่งมาโดดยานั่งมือเฉยอะ
มาใช้ ไปบอกแล้วว่าหาไม่ได้อยู่กับลูกกัน ให้สเตียยางมานะที่ขาว
เชลิน เชลินเนอร์อันนั้นลูกตาเขียวฮะ ไล่ดีกว่าหมามนอนกินใช่ลูกอ่ะ
อ๋อที่เราช่วยกันปะ
อืมไล่แน่ คือว่าจะ
อ้าวโมเมนต์ไหมคะ
ลำหน้าบ้านโดดมือนะพี่น้องเอ้ยเป็นไง
มือดำซับ
มันน้ำมันนั่นเดี๋ยวมึงแน่จนแดงเบิด
ดำมันฝาด
มึงแน่จ้าเบิ่งแน่หน้าข่อยกับมือข่อย <laughs> ลุงจอยแล้วว่าหน้ากับมือก็เป็นอันเดียวกันหรอ
เท่ากันแหละ หน้าเละ
ว่ามือเจ้ายังสิบ่ช้ำข่อยได้ข่อยหรอกมึงแน่
ว่าของข่อยใส่นี่เดี๋ยวเนี่ยมันเกลือมันคือเป็นเครื่องนึง
น่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยดำเบิด
ข่อยเราใช้ถุงมือแล้วมันมาทนักข่อยติดทิ่มเลย
น้ำมันเป็นน้ำบ้านเนาะ เป็นน้ำบ้านมึงแน่ทางนั้นก็แซ่บละม่วน
เหมือนว่าเนี่ยเนี่ยขี้ดินเต็มหน้าเต็มตา
โอ้ไปอาบน้ำไปไปไปข้ามมือเดี๋ยวไปหากันหาน้ำในไปดูไป
ไปโอ้โอ้ให้ไปเตอร์จูดเลย
โอ้ ป้าจูดตอนเช้าคุณมึง ไปไปค่ำเนี่ยบัดนี้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ทางทงไห้ทงหน้าเนี่ยเนาะ โอ้ย ใจเกลือแล้วบ่ไก่กาหน้าหุ่งนี่บ่ คลิปนี้ก็พากันมา แต่ลำให้ลำหน้าปลาดูเงยเนาะ ขึ้นมาแล้ว มื้ออื่นบ่ได้สิต่อใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้มันก็ค่ำแล้วว่าสิย่างไปโลกาก็ ค่ำเติบแล้ว เพื่อย่างไปเพื่อย่างมามันก็มืดเนาะ อืมถือว่าเก่งหลาย มื้อนี้ก็มันก็ ให้บักใหญ่ว่าสิดำดำไปแต่ละกกละกอให้มัน เต็มให้นา ก็แม่นเรื่องง่ายเนาะแล้วก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ถือว่าเก่งเนาะ นี่ก็ผู้นั่นแล้วก็ดำนาไว้แท้ไว้ไว้อยู่ทางนั้น คนก็สิแล้วหลายแล้วทางนี้เนาะ ทางหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย ไผก็ลำ หน้าก็สิบ่หลายผู้ละคนก็เจ้า ก็สิหาให้คือกัน ก็เลยได้ไว้ อ่ะผู้ทางนั้นก็ นา ถัดไปนี่มันก็แล้วเลยนะหาแซมนาแล้วต่อ เฮาก็อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งได้บ่พี่น้องเอ้ยคือสิ แล้วนาตัวที่ว่าเฮาลำเนาะแต่ถ้าไปแซมพุ่นต่ออีก ไปจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยไปพ้อกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมืดแล้วป้าลุง